สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ เรื่องเล่าเกมสยองขวัญวันเสาร์ เรื่องเล่าของเกม Roblox กับเรื่องที่มีชื่อว่า Nim's Place เอาละวันหนึ่งฉันกำลังค้นหาชื่อเกมแปลกๆอยู่ โดยฉันจะพิมพ์คำว่า name แต่ดันสะกดผิดเป็นคำว่า Nim แล้วก็มีเกมเกมหนึ่งโผล่ขึ้นมายังหน้าต่างค้นหาเกม โดยเกมเกมนั้นมีชื่อว่า Nim's Place โดยที่ผู้สร้างเกมนั้นมีชื่อว่านิม หลังจากนั้นฉันก็ทำการตรวจสอบดูโปรไฟล์และบัญชีของเขา เมื่อฉันตรวจสอบโปรไฟล์และบัญชีของเขาเสร็จแล้ว ฉันจึงเข้าเกมของเขา ทันทีที่ฉันเข้าเกมฉันก็วาร์ปไปอยู่ในห้องมืดมืดห้องหนึ่ง โดยที่ห้องนั้นมีกล่องอะไรบางอย่างสีดำวางอยู่บนพื้นกับผนังที่เต็มไปด้วยรอยเลือด แล้วสิ่งที่ยิ่งหลอนไปกว่านั้นนั่นก็คือ ฉันเห็นร่างผู้เล่นที่มีชื่อว่านิมนั่งขดตัวอยู่ เมื่อฉันพยายามเดินเข้าไปใกล้นิมมากขึ้นจู่ๆหน้าจอคอมของฉันก็มืดลง ก่อนที่หน้าจอจะสว่างขึ้นและเผยให้เห็นว่าตอนนี้ฉันกำลังอยู่บนกำแพงโดยมีกรงเล็บติดอยู่ที่ตัวฉัน แล้วจู่ๆตัวละครที่ชื่อว่านิมก็วิ่งเข้ามาหาฉันและคราวนี้ฉันก็เห็นใบหน้าของเขาเต็มๆโดยในจังหวะที่เขาวิ่งใกล้จะถึงตัวละครของฉันแล้วนั้นจู่ๆแล็ปท็อปของฉันก็ปิดลงเองแบบดื้อๆหลังจากนั้นฉันก็ไม่ได้เล่น Roblox ถึง2 เดือน ทุกๆครั้งฉันมักจะแอบสอดแนมแล็ปท็อปอยู่เป็นประจำและพบว่าแล็ปท็อปมันทำงานขึ้นมาด้วยตัวของมันเอง